ตัดท่อนพันอ้อยสีสำโรงนะครับวันนี้ ก็ไม่เยอะฮะพี่แกสั่ง ไป ก็ได้เป็น ต้นกล้าเป็นกิ่งแล้วก็เป็นท่อนส่วนหนึ่งนะครับนี่ในกระสอบเรียบร้อยนะ ก็ได้เป็นกิ่ง ได้เลยนะครับได้เลย สีสำโรงหนึ่งนะครับอ้อยควันเอ้ยอ้อยคั้นน้ำและก็ควันได้ด้วยรสชาติดี น้ำนะผลไม้แล้วก็แกอยากได้ไป คั้นน้ำด้วยก็คือไปคั้นน้ำชิมรสชาตินะครับเนี่ย ก็เลยนี่ แกอยากได้เธอก็ลำหนึ่งเอาตัดไปก็ไหนๆก็นี่ เอาไปหมดนี่แหละ ไปคั้นดูเคี้ยวดูว่ากรอบจริงไหมอร่อยจริงไหมนะครับ นี่นะ ก็ ยอดอ้อยครับยอดในส่วนยอดก็เดี๋ยวเอาไปให้วัว นี่ครับวัวกินได้ครับ วัวชอบมาก โอเคเดี๋ยวเอาไปให้วัวฮะ ถุงมือไว้นี่ก่อน วันนี้เอามอไซค์มาครับไม่ได้ ออเดอร์แค่ นี่นี่ ไม่ต้องเอาไอ้ รถยนต์มาแล้วครับ <laughs> ออเดอร์แค่นี้ยังใส่กระสอบปุ๋ยกลับไปบ้านก็ได้ประหยัดน้ำมัน เอายนต์มาก็เปลืองน้ำมันนะครับ ดีเซลนะครับ ดีเซลก็ตอนนี้ไม่มีนอกยกเว้นพรีเมียมนะครับยกเว้นพรีเมียม ก็เป็นดีเซลอ่าดีเซล ถ้าพรีเมียมก็สามสิบกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเป็นดีเซลธรรมดา บี เจ็ด บี ยี่สิบ บี สิบ อะไรเงี้ยมันก็คือมันไม่มีแล้วฮะก็คือเป็นดีเซลอย่างเดียวนะตอนนี้นะ ก็ราคา อะไรนะ ราคาหน้าปก ไม่เกินสามสิบใช่ไหมแต่ถ้าต่างจังหวัดไกลๆก็สามสิบกว่าเหมือนเดิมแหละครับ เขาเรียกราคาหน้าปก ใส่ในแล้วโอ้โห วาทกรรมครับมันเป็นวาทกรรมของ นักการเมืองครับ ไหนๆมันก็จะขาดทุนขนาดนี้ก็ช่วยเหลือประชาชนไปสิ ไม่ กองสี กองทุนน้ำมันไม่เก็บไม่เก็บสักสี่ห้าเดือนจะเป็นอะไรไป ไหนๆนี่ประเทศก็เป็นก็เป็นสักขนาดนี้แล้ว ใช่ไหมฮะ เป็นหนี้เพื่อให้ประชาชน อย่างน้อยต้นทุนเขาก็จะน้อยลงถูกไหมฮะปัญหาเรื่องของน้ำมันเนี่ย นี่โอ้ยการเดินทางขนส่งทุกอย่างครับแก๊สเกิดมันขึ้นหมดแล้วครับตามน้ำมัน นะครับ อ่ะพอดีวัวพ่อแกเอาไป ไปล่ามไปกินหญ้าอยู่ที่อื่นนะฮะเดี๋ยววางไว้นี่ก่อนแล้วกัน อ่ะ แกเอาไปล่ามนึกว่าแกใส่คอกไว้ เฮียบรรยากาศ บรรยากาศ ฟาร์มไก่ผมฟาร์มไก่ <laughs> ฟาร์มไก่ที่ไม่ได้ดูแล ตอนนี้ก็ปล่อยธรรมชาติ พอตกเย็น ให้อาหารก็เข้าไปให้ข้างในนะครับ กว้างมากนะครับนั่นน่ะ ทำหมดไปตั้งสองหมื่น ใช้งบประมาณหมดไปตั้งสองหมื่นนะทั้ง เสาปูน ทุกอย่างแล้วอุปกรณ์ซื้อหมดนะครับตอนนั้นออกงานใหม่ๆอ่ะ ค่าแรงอะไรต่างๆตะข่ายเหล็กล้อมล้อมกว้างมากนะครับนั่นน่ะ กว้างมากเลย หมด อ่าส่วนใหญ่หมดไปกับตะข่ายเหล็กกับเสา แล้วก็อิฐบล็อกปูนเทคานพร้อมนะ ในอนาคตสามารถเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรได้หมดครับเลี้ยงสัตว์ใหญ่ได้เลยนะครับทำมาตรฐานเลย นี่ครับ สกปรกนะครับมอมแมมตามภาษา ชาวไร่ชาวนาครับ ผมไม่ ผมไม่ทำนาไม่เก่งนะผมชาวไร่ ทำอ้อยพันอ้อยนี่แหละอ้อยคั้นน้ำอ้อยอะไรนี่แหละ ถ้าทำอ้อยก็ไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วครับ อาจจะขายนะจะอะไรด้วย อ่า เดี๋ยวจะเอากลับบ้านนะ วันนี้อากาศเมื่อเช้านะครับโอ้โห จนถึงเก้าโมงแดดยังไม่ออกนะนี่เพิ่งมีเพิ่งมีประมาณครึ่งชั่วโมงละ แดดจางๆนะครับเนี่ยจางๆก็ สิบห้าองศา <laughs> โอ้ยสิบห้าองศาไม่พอลมมีต่างหากเห็นไหมฮะเนี่ย โอ้ตายตายวันนี้ภาคอีสานเราเมื่อวันก่อนเมื่อวันซืนยังอากาศเท่าไหร่สามสิบกว่าใช่ไหม มาวานนี้ปั๊บเข้าไป ยี่สิบหน่อยๆวันนี้สิบห้าเลย เมื่อเช้านะเช็คมาสิบห้าองศาโอ้ โหนี่เย็นเจี๊ยบเลยครับ นี่ครับ ส่วนอ้อยนะครับทักทายยามสายๆนะครับ เดี๋ยวไปปิดคอกก่อน ก็วันนี้ก็ได้งานอยู่ครับ มาแต่งอ้อยต่อตอนแรกนะฮะอันไหนที่มันล้มก็สับลงร่องเป็นปุ๋ยไปในในในแปลงเนี่ยนะแล้วก็มาขุดแต่งร่อง เดี๋ยวจะไม่เอาน้ำใส่ร่องละจะเอาน้ำใส่ระหว่าง ระหว่างแถวอ้อยนะครับ จะให้อ้อยอ่ะจะให้ตรงอ้อยเป็นโคกนะจะให้ระหว่าง ระหว่างของแถวอ้อยนะเป็นเป็นร่องน้ำ ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เป็นโคกไป เพราะว่ามัน ดินมันจะไม่ ดินมันจะไม่แข็งหน้าดินมันจะไม่แข็งนะครับ อันนี้อ้อยสีสำโรงแล้วก็ตัด ตัดจนเหี้ยนหมดแล้วครับเนี่ย เหี้ยนจนแบบว่า จนถึงขั้นขุดหน่อขายแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อันนี้มันจะลองไปคั้นน้ำหลักๆดู กินคั้นกินคั้นขายนิดหน่อยนะกินเองเพราะเพราะชอบอ้อยในรสสีสำโรงนะครับ ชอบ ในน้ำอ้อยสีสำโรงและชอบ ในการนำมาเคี้ยวกิน ฝั่งนี้ก็ตัดเหี้ยนเหมือนกันนี่เหลือแต่นอนๆเล็กโผล่ขึ้นมานะครับ ส่วนตรงนู้นหลักๆเนี่ยว่าจะเอาลองไปคั้นดู คั้นแบบคั้นแบบ เอาไปขายสัก สองสองสามนัดอย่างเงี้ย <laughs> ให้หมดไปเลย ก็ออกมาใหม่ก็อยู่เงี้ยฮะ อันไหนที่ไม่เฮ้ยอ้อยสีสมบูรณ์เป็นอย่างงี้ครับ ต้นไหนที่สมบูรณ์มันก็สมบูรณ์นะ ต้นไหนที่มันแคะแกนมันก็แคะแกนต่อให้บำรุงไงมันก็แคะแกนเหมือนเดิมเออ แสดงว่าหลักๆเลยอ้อยสีสมบูรณ์มันอยู่ที่ท่อนพันธุ์นะเนี่ยถ้าท่อนพันธุ์ดีอ่ะมันก็เจริญเติบโตดี ขนาดบำรุงอย่างดีนะมันก็ยังไม่ดีเท่ากันเออเฮ้ย แสดงว่าท่อนพันธุ์ มัน ท่อนพันธุ์มันไอ้ ติดยัด มีผลเยอะนะครับ อันนี้ก็สีสำโรง ตอนนี้ถึงขั้นตัดกิ่งตัดกิ่งขุดหน่อขายแล้วครับ เพราะว่าอะไร หนึ่ง อ้อยมันโตไม่ทันสองคือ เอ่อ เอาไปปลูกแล้วมันติดเลย <laughs> ไม่ต้องลุ้น อันนี้เหลืองเกษตรเนี่ยเหลืองเกษตรก็ตัด ตัดลำแม่ หมดแล้วนะครับนี่เหลือแต่หน่อลูกแหละโผล่ขึ้นมา ยังไม่ได้โตเลยก็ยังไม่มีโอกาสได้ชิมรสชาตินะครับ ส่วนอ้อยจิตรลดาเดี๋ยวจะคั้นให้ดูครับเดี๋ยวจะเอาท่อนแก่คั้นดูเดี๋ยวจะโละใหม่ โละให้เหลือตอนะครับแล้วเอาท่อนแก่ไปคั้นกิน นะครับ บางทีอ้อยมันขึ้นไม่พร้อมกันแสงมันบดบังกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแต่งแต่งสวนให้มัน อ่า balance นิดนึง ถ้าอ้อยปลูกที่หลังแล้วต้นกระจุกกระจิกเล็กๆแล้วไปอยู่ตรงระหว่าง ต้นสูง นะครับสองต้นคู่กันเนี่ย มันจะถูกบดบังถูกแย่งแสงไปหมดเลย นะเพราะอ้อยเนี่ยหลักๆเลยชอบแสงนะครับนอกจากน้ำนี่ต้องมีแสง ถ้ามีน้ำแต่ไม่มีแสงก็ไม่โตครับไม่โตไม่แตกกอแล้วก็จะกระแด้งเล็กๆน้อยๆอันนี้สิงคโปร์ลายไผ่ครับกอนี้สมบูรณ์มาก นี่นี่หน่อนะครับนี่ ส่วนอันนี้ อันนี้หัวมันน่าจะเหี่ยวอ่ะ ใครอยากได้ผมแจกฟรีเลยต้นนี้กอนี้ มันเหี่ยวอ่ะมันไม่รู้อะไรมันเหี่ยวนะเห็นไหมเหี่ยวมาแล้วแต่ว่าเอาไปทำพันธุ์ได้นะเพราะว่า ปลายมันยังสดใบมันยังส่วนที่สดมันก็มีนะครับ ใครอยากได้ add ไลน์มาเลยฮะส่งชื่อที่อยู่มาเสียแต่ค่าส่งเอง ค่าออกไปส่งเนี่ยอะไรนี่หน่อยนะครับค่ากล่องค่าอะไร นี่หน่อยนะครับอยากได้ไปปลูก ไม่รู้จะรอดไหมแต่ถ้าไปแช่น้ำน่าจะโอเคอยู่นะแช่น้ำแล้วก็ ลองไปขยายพันธุ์ดูนะครับให้ฟรีนะครับกรณีใครอยากได้ให้ฟรีเลยนะครับมีทั้งหมดหนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดลำนะครับตัดให้ฟรีเลยกรณีเพราะว่ามัน มันเหมือนจะเหี่ยว แต่ถ้าไป บูทใหม่นะครับ แช่น้ำแช่น้ำยาเลี้ยงรากอะไรสักหน่อยก็ได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผม ผมขี้เกียจ <laughs> ผมผมมีกออื่นแล้ว นี่เดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่แล้วก็จะมีตรงนี้อีกสองกออยู่ที่บ้านอยู่ที่ในหมู่บ้านอีกกอหนึ่ง นะครับ เพราะว่าเนี่ยอ้อยพันธุ์ผมก็เน้นประมาณนึงนะแต่ที่เน้นคืออ้อยคั้นน้ำนะครับ เพราะอันอ้อยคั้นน้ำมันเป็นความจริงไงฮะเพราะเราคั้นขายตลอด แต่ถ้าขายอ้อยพันธุ์สมมติว่าเราเฮ้ยเราขายลำละร้อยสองร้อยสามร้อย มันไม่ได้ขายได้ทุกวันนะครับนานๆทีมันจะโผล่มาปุ๊บ ใช่ไหมแต่คั้นน้ำขายอ่ะเราไปขายตลาดนัดทีหนึ่งพันห้าสองพันสมมตินะอ้าว แล้วไปขายตลอดเงี้ยถูกไหมแล้วเราไปขายตลอดอันนั้นคือมันเป็นมันเป็นความจริงอ่ะมันเป็นรายได้หลัก อันนี้มันเป็นเสริม สนุกสนุกอนุรักษ์พันธุ์นะเพื่อให้มีพันธุ์ขึ้นมา มันก็จะได้แพร่กระจายไปให้คนอื่นเขาได้ปลูกบ้าง ไปให้เห็นอ้อมันเป็นอ้อยลายมันอ้อยแบบนี้มันก็มีด้วยมันก็สวยดีปลูกหน้าบ้านปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม ส่วนอันนี้อ้อยเมียลกเหมยเซานะครับอ้อยคั้นน้ำของเวียดนาม อ้อยคั้นน้ำมี การรับรองพันธุ์นะครับของแต่เป็นของประเทศเวียดนามนะครับไม่ใช่ของไทย เนี่ยก็มียางป้องมาลำใหญ่ๆก็มียางป้องอยู่นะครับ อืม นี่นะ นี่ผมก็ได้มาแต่งแต่งโคนนะครับนี่ แต่งโคนกบโคนเรียบร้อยก็สมบูรณ์ดีครับฝนตก แต่งโคนแต่งร่อง อันนี้จะเป็นเหลืองไต้หวัน เหลืองไต้หวันสามกอหนึ่งสองสาม อันนี้ก็ สีสำโรง